สวัสดีค่ะ วันนี้แอดจะลงคลิปหลักหน่วยบนนะคะ หลักหน่วยบนเดินมาแล้ว10งวดเนาะ อ่ะมาดูกันเลยนะคะ งวดที่1ก่อนจะมาดูสูตรนะคะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข เพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล การคำนวณนะคะ อาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชค จากช่องจับเลข channel ค่ะ มาดูสูตร ขออภัยค่ะ มาดูสูตรกันเลยนะคะ อ่ะ มาดูงวดแรกเนาะ งวดแรกใช้1บวก0บวก8ก็ได้9นะคะ9บวก7ก็ได้6 6 7 8ออก7 5 7นะคะ เข้าที่เลข7เนาะ เห็นไหมคะ มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ใช้6บวก4ได้10 10บวก6ก็ได้16นะคะ แล้วก็บวก7คงที่ก็ได้3เนาะ3 4 5ออก5 4 4นะคะ อันนี้เอาแต่หลักหน่วยนะคะ เข้าที่เลข4เนาะ เข้าหลักหน่วย มาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3ใช้5บวก0 5บวก0แล้วก็ได้5 5บวก6ได้1 1บวก7ได้8 8 9 0ออก9 7 9เข้าที่เลข9หลักหน่วยนะคะ มาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4ใช้5บวก8ได้3 3บวก2ได้5 5บวก7ได้2ก็2 3 4ออก0 6 3เข้าที่เลข3หลักหน่วยนะคะ ต่อไปมาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5ใช้7บวก0ได้7แล้วก็บวกอีก7นะคะ ก็เป็น4เนาะ4 5 6ออก3 9 5เข้าที่เลข5หลักหน่วยนะคะ บวก7คงที่เนาะ อันนี้สูตร มาดูงวดที่ 6 นะคะ งวดที่ 6 ใช้1บวก6ได้7 7บวก8ได้5 5บวก7ได้2 2 3 4 ออก603นะคะ เข้าที่เลข3หลักหน่วย มาดูงวดที่ 7 นะคะ งวดที่ 7 ใช้3บวก2ได้5 5บวก4ได้9 9บวก7ได้6 6 7 8 ออก6 2 6 เข้าเลข6นะคะ เข้าหลักหน่วย มาดูงวดที่ 8 นะคะ งวดที่ 8 ใช้7บวก2ได้9 9บวก4ได้3 3บวก7ได้0 0 1 2 ออก4 8 1 เข้าเลข1นะคะ มาดูงวดที่ 9 นะคะ งวดที่ 9 ใช้3บวก8ได้1 1บวก8ได้9 9บวก7ได้6 6 7 8 ออก9 5 8 เข้าที่เลข8หลักหน่วยค่ะ มาดูงวดที่ 10 นะคะ งวดที่ 10 ใช้0บวก3ได้3 3บวก4ได้7 7บวก7ได้4 4 5 6 ออก1 1 6นะคะ เข้าที่เลข6หลักหน่วยเนาะ มาดูงวดที่ 11 นะคะ งวดวันที่ 16 พฤษภาที่จะถึงนี้นะคะ ใช้2บวก2ได้4 4บวก7ก็ได้1นะคะ ก็1 2 3 สูตรก็มาจาก ใช้พันบวกร้อยบนคูณ2แล้วก็10 10ล่างคูณ2แล้วก็บวก7คงที่นะคะ ก็จะได้0บวก2 2แล้วก็7นะคะ ออกก็จะได้1 2 3ก็รอผลเนาะว่าจะเข้าไหม เดี๋ยวให้ดูนะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจจากช่องจับเลข channel สวัสดีค่ะ